Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะฮะ โดย อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการของรถยนต์จากค่าย Neta นะครับผม นั่นก็คือ Neta L นะครับ SUV ใหม่ล่าสุดนะครับของค่าย Neta นะครับที่จะมาเป็นคู่แข่งของ BYD Seal U นั่นเองนะฮะจ่อเปิดตัวปีหน้านี้นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะมีภาพ spy shot ของ Neta อี พี สามสิบสอง นะครับ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Neta L วิ่งทดสอบบนท้องถนนในประเทศจีน ล่าสุดนะครับผมก็ได้มีภาพแบบ Official นะฮะ และก็ข้อมูลรายละเอียดบางอย่างนะครับของรถยนต์นี้นะครับหลุดออกมาสำหรับ Neta L นะฮะจะเป็นรถยนต์ตัวใหม่ของค่าย Hozon Auto นะฮะ โดยถูกวางมาให้เป็นคู่แข่งในตลาดกับ BYD Song Plus นะฮะหรืออีกชื่อหนึ่งตลาดยุโรปก็คือ Seal U รวมถึง Tesla Model Y โดย Neta L นะฮะมีระบบส่งกำลังให้เลือกทั้งแบบ EREV แล้วก็ BEV นะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวนะฮะ ที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ หรือ สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า พ่วงด้วยแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี นะครับจาก S-Volt ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Great Wall Motor โดยคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนนะครับผมในช่วงต้นปีหน้าเองนะฮะ สำหรับแบรนด์ Neta V หรือ Hozon Auto นะฮะ ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด เป็นแบรนด์รถ เอ็น อี วี นะครับหรือ New Engineering Vehicle หรือรถยนต์พลังงานใหม่ ในปัจจุบันนะครับผมมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายตลาดประกอบไปด้วย Neta Eya ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า Minor Change นะครับใหม่ของ Neta V Neta X Crossover ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาเปิดตัวในบ้านเราในช่วงกลางปีหน้านะฮะ แล้วก็ยังมี Neta S นะครับผมแล้วก็ Neta จี ที นะฮะ สปอร์ตไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่ล่าสุดนะฮะ เพิ่งนำมาโชว์ที่ไทยนะผมที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งถ้ารวม Neta L เข้าไปแล้วนะฮะ จะกลายเป็นรถยนต์รุ่นที่ ห้า ของทางค่าย Neta นะครับหรือ Hozon Auto ในตลาดเมืองจีนสำหรับ Neta L นะฮะ จะถูกออกแบบมาให้เป็นรถ SUV ที่มีขนาดใหญ่กว่า Neta X ที่เตรียมชนกับ BYD Song Plus หรือ Seal U รวมทั้ง Tesla Model Y โดยถูกสร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรมใหม่ของ Shanghai Architecture ที่ใช้งานร่วมกับ Neta S และก็ Neta จี ที นะฮะ ด้านงานดีไซน์นะฮะ ตัวรถนะครับผมจะมาพร้อมกับชุดไฟหน้าทรงสามเหลี่ยม หลังคาด้านหลังนะผมจะเป็นแบบท้ายลาด ออกแบบมาให้มีความลาดเทนิดๆ มือจับประตูนะครับผมจะเป็นแบบราบเรียบซ่อนไปกับตัวรถ มาพร้อมกับกระจกมองข้ามแบบปกติสำหรับจุดชาร์จไฟนะผมจะอยู่ที่ตำแหน่งด้านหลังขวาของตัวถัง ซึ่งก็หมายความว่ารถไฟฟ้าคันนี้นะผมจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่หลัง ขณะที่ชุดไฟท้ายนะผมจะเป็นแถบ แอล อี ดี ที่เป็นแบบเพียวบางนะครับเชื่อมต่อกันตลอดแนว คล้ายกับของ Neta S พร้อมไฟเบรกตัวที่สามแบบแนวตั้งบริเวณสปอยเลอร์หลัง ส่วนกระจกหลังนะฮะจะติดตั้งที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ด้วย ขณะที่ล้ออัลลอยนะผมจะมีให้เลือกสองขนาดด้วยกันนะครับได้แก่ สิบแปด นิ้ว มาพร้อมกับยางขนาด สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด และขนาด สิบเก้า นิ้ว มาพร้อมกับยางขนาด สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะฮะสำหรับมิติตัวถังนะครับผมมีความยาวอยู่ที่ สี่ พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร โดยเมื่อเทียบกับ BYD Song L นะครับ หรือ BYD Seal U เนี่ย จะสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจะสั้นกว่าอยู่ที่ สิบห้า มิลลิเมตร รวมถึงเตี้ยกว่า แปด มิลลิเมตรนะฮะ ในด้านของพละกำลังนะครับ จากข้อมูลที่หลุดออกมาเบื้องต้นนะครับ เผยเห็นว่า Neta L นะผมจะมีให้เลือกสองแบบนะผมนั่นก็คือเวอร์ชันขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า ซึ่งผลิตขึ้นโดย ซี อาร์ อาร์ ซี นะฮะ ที่คาดว่าจะถูกติดตั้งที่เพลาล้อคู่หลัง โดยทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ S-Volt นะฮะ ที่ผลิตมาจากในเครือของ จี ดับเบิลยู เอ็ม ส่วนในเวอร์ชันขุมพลัง EREV นะครับ หรือ Plug-in Hybrid แบบ Range Extender มาพร้อมกับมอเตอร์ที่ให้กำลัง สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า เท่ากับในรุ่น BEV แต่จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินนะครับ รหัส เอช หนึ่ง ห้า อาร์ นะฮะ ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร จากตงเฟงนะฮะ ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้า ซึ่งทำหน้าที่ปั่นกระแสไฟ ส่วนแบตเตอรี่นะฮะ จะมาในรูปแบบ แอล เอฟ พี จาก S-Volt มีขนาดความจุอยู่ที่ สามสิบ กิโลวัตต์อาว โดยเมื่อวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนๆนะฮะ จะให้ระยะทางสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร สำหรับ Neta L นะฮะ มีแผนที่จะเปิดตัววางจำหน่ายในประเทศจีนในช่วงต้นปีหน้านะฮะ โดยราคานะครับ เมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสองสี่ ล้านบาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการนะครับผมของ Neta L นะครับ รถยนต์รุ่นที่ ห้า ของค่าย Neta นะฮะ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย